สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง มีนา ห้าห้า นะครับ โจทย์กำหนดว่าจงหาค่าของ สอง ไซน์กำลังสอง หกสิบ องศา คูณอยู่กับ tan ห้า บวก tan แปดสิบห้า ลบ สิบสอง ไซน์เจ็ดสิบ องศา โอเค ตัวนี้นะครับ พี่แบงค์บอกว่าตัวนี้รู้แน่นอนว่าไซน์หกสิบ คือรูทสามส่วนสอง แทนค่าได้ ทีนี้ตัวนี้ tan ห้า กับ tan แปดสิบห้า เนี่ย หลายหลายคนมองเห็นแล้วคุ้นๆไหมครับ tan ห้า กับ tan แปดสิบห้า มันเหมือนจะเป็น co-function ของกันและกันปะนะครับ ก็มันมองได้หลายๆอย่างนะครับ ทีนี้ตัวนี้ไซน์เจ็ดสิบ เป็นตัวเดียวที่เราทำอะไรกับมันไม่ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่แบงค์บอกว่าเราค่อยๆลองคิดดูแล้วกัน โอเค ไซน์หกสิบ มันคือรูทสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสอง ทีนี้ตัวนี้ tan ห้า บวกกับ tan แปดห้า โดยพื้นฐานแล้วปกติเรามักจะเลือกโดยการให้แตกออกมาเป็นไซน์กับ cos นะครับ ทีนี้ตัวนี้ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นไซน์ห้าองศา หารด้วย cos ห้าองศา บวกกับไซน์แปดสิบห้าองศา ส่วนด้วย cos ห้าองศา เอ่อ แปดสิบห้าองศาเช่นกันนะครับ แล้วก็ลบอยู่กับ สิบสอง ไซน์เจ็ดสิบ องศา โอเค ทีนี้ตัวนี้ก็คือ สอง แล้วก็ สาม ส่วน สี่ ถูกไหมครับ แต่ว่าตัวนี้พี่แบงค์บอกว่าถ้าหากเรายุบมุมโดยใช้ co-function ไซน์แปดสิบห้า ยุบมุมโดย co-function เนี่ย มันห่างจากแกน y เก้าสิบ องศาอยู่ ห้า องศาถูกไหมครับ ก็เลยกลายเป็น cos ห้า ถูกไหมครับ อันนี้คือใช้ co-function มา แล้ว cos แปดสิบห้า ก็เลยเปลี่ยนเป็น ไซน์ห้า องศาป่ะครับ โอเคนะ แปดสิบห้า อยู่ตรงนี้ เราเลยไม่ต้องพิจารณาเรื่องเครื่องหมายบวกลบ แล้วห่างจากแกน y แค่ ห้า องศา อย่างน้อยๆ อุ่นใจได้ว่ามันเป็นมุมเดียวกันนะครับ สอง ตัด สามส่วนสี่ เหลือ สามส่วนสอง ไซน์ห้า ถ้าคูณคอรนอขึ้นมาก็กลายเป็นไซน์กำลังสอง ห้า บวกกับอันนี้ทำคอรนอขึ้นมาก็กลายเป็น cos กำลังสอง ห้า องศา หารด้วย ไซน์ห้า องศา cos ห้า องศาป่ะครับ ลบกับ สิบสอง ไซน์เจ็ดสิบ องศา ถูกไหมครับ ไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสอง นึกถึงอะไรครับ มันเป็นมุมเดียวกันด้วย นึกถึงเรื่องเอกลักษณ์ตรีโกณป่ะ ไซน์กำลังสองบวก cos กำลังสองได้ หนึ่ง ทีนี้ข้างล่างเนี่ยถ้าเห็นเป็นไซน์คูณ cos สูตรไซน์ cos ต้องนึกถึงสูตรอะไรเอ่ย เราบอกว่าไซน์ สอง เอ มีค่าเท่ากับ สอง ไซน์ a cos a ป่ะครับ ถูกไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้พอพี่แบงค์เห็นเป็น sin cos แล้วข้างหน้ามันมีเลขสองนี้อยู่ ถ้าพี่แบงค์เอาสองเข้าไปประกบ มันจะกลายเป็นข้างหน้าเนี่ย เอ่อข้างล่างกลายเป็นสอง sin ห้า cos ห้า แล้วเดี๋ยวนั่นมันก็กลายเป็น sin สองเท่า ก็คือ sin สิบองศาป่ะครับ แล้วข้างบนก็คือเลขสาม แล้วมันยังคงลบอยู่กับสิบสอง sin เจ็ดสิบอยู่ คราวนี้ตรงนี้พี่แบงค์ทำอะไรต่อไม่ได้ละกับไอ้ sin เจ็ดสิบ ก็เลยคิดถึงว่างั้นก็แค่คูณคอรนอขึ้นไปละกัน มันก็เลยกลายเป็นลบสามแล้วก็สิบสอง sin เจ็ดสิบ sin สิบ ส่วนด้วย sin สิบอยู่ โอเค เห็น sin คูณ sin นึกถึงอะไรครับ ยังจำตัวแปดสูตรอันนั้นได้ไหมครับ สูตรผลคูณของฟังก์ชัน ถ้าเป็น sin คูณ sin ลบสอง sin sin นะครับ ลบสอง sin a sin b มีค่าเท่ากับ cos a บวก b ลบอยู่กับ cos a ลบ b นะครับ อันนี้คือสูตรที่เราจะใช้ ดังนั้นตัวนี้เนี่ย ถ้าพี่แบงค์จะพยายามจัดให้มันเป็นลบสอง sin sin แบงค์เลือกใช้ยังไงดี ก็ต้องขอยืมลบ ก็เลยกลายเป็นบวกปะครับ เอาลบเข้าไปประกบข้างใน แล้วก็กลายเป็นลบของ ทีนี้หกคูณสองได้ไหมครับ ไซน์เจ็ดสิบ ไซน์สิบ ถูกไหมครับ แล้วหลังจากนั้นยังไงต่อแบงค์บอกว่าถ้าเอาลบตัวนี้แทนที่จะไว้กับหก เอาลบตัวนี้ไปไว้กับสอง ก็จะตรงตามสูตรแล้วปะถูกไหมครับ ดังนั้นตัวนี้คือกลายเป็นสามบวกกับหก แล้วก็คูณอยู่กับลบสอง ไซน์เจ็ดสิบ ไซน์สิบ ส่วนด้วยไซน์สิบ แล้วพอใช้สูตรออกมานะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสามบวกกับหกคูณกับ cos a บวก b ก็คือเจ็ดสิบบวกสิบ ลบอยู่กับ cos a ลบ b ก็คือเจ็ดสิบลบกับสิบ หารด้วย sin สิบ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยกลายเป็นสามบวกหกแล้วก็ตัวนี้คือ cos แปดสิบป่ะครับ ลบกับ cos หกสิบใช่ไหมครับ แล้วหารด้วยส่วนด้วย sin สิบอยู่ โอเค ทีนี้ถ้าพี่แบงค์แตกตัวกระจายหกเข้าไป มันกลายเป็นสามบวกหก cos แปดสิบ ลบกับหกคูณ cos หกสิบ แต่ cos หกสิบคือหนึ่งส่วนสองถูกไหมครับ แล้วก็ส่วนด้วย sin สิบอยู่ สองตัดหก เหลืออะไรครับ เหลือสามอ้าวงั้นตรงนี้เป็นลบสามลบสามกับบวกสาม ก็หายกันไปปะครับ สรุปแล้วตอนนี้พี่แบงค์เลยได้ค่าขอต่อที่ตรงนี้แล้วกันนะ สรุปแล้วตอนนี้เลยเหลือแค่ค่าหก cos แปดสิบ หารด้วย sin สิบ แต่ cos แปดสิบ สิบกับสิบขอโทษครับแปดสิบองศากับสิบองศา เชื่อมโยงกันตรงไหนเอ่ย เชื่อมโยงกันตรงมันเป็น co-function กันปะครับ เพราะฉะนั้น cos แปดสิบเนี่ยพี่แบงค์สามารถบอกได้ว่า cos มันคู่กับ sin แล้วก็เปลี่ยนเป็น sin สิบองศาอย่างนี้ได้ไหมครับ เพราะฉะนั้นเอา sin สิบตัด sin สิบคำตอบข้อนี้ก็เลยตอบหก นะครับ ข้อนี้พี่แบงค์หวังว่าเราจะเข้าใจทุก step นะครับ ค่อนข้างเขียนละเอียด แต่ว่าจุดนึงเนี่ยพี่แบงค์ว่าหลายๆคนจะไม่ค่อยกล้าลองทำเพราะว่าตรีโกณเนี่ย tan แปดสิบห้า tan ห้าแล้วก็ sin เจ็ดสิบเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่รู้ค่า เราก็จะกลัวก่อนละ แต่ลองคิดถึงพื้นฐานนะ tan ก็แตกออกมาเป็น sin ส่วน cos แล้วก็ทำ co-function เพราะว่ามุมมันตรงนี้เป็นไหวพริบที่เราต้องมองเองว่ามุมมันเนี่ยมันเป็น co-function นะครับ หลังจากนั้น step ต่างๆก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก โอเคนะครับ